จังหวัดจันทบุรี จันทบุรีเมืองแห่งประวัติศาสตร์ จันทบุรีเมืองแห่งผลไม้ จันทบุรีเมืองแห่งอัญมณี จันทบุรีเมืองแห่งการค้าชายแดน จันทบุรีเมืองแห่งการท่องเที่ยว โครงสร้างทางเศรษฐกิจ มูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวม 138,443 ล้านบาท รายได้ต่อหัวประชากร 254,582 บาทต่อคนต่อปี ภาคการเกษตรร้อยละ 58 80,326 ล้านบาท ภาคบริการร้อยละ 36 49,268 ล้านบาท ภาคอุตสาหกรรมร้อยละ 6 8,850 ล้านบาท ศักยภาพการพัฒนาแหล่งผลิตผลไม้สินค้าทางการเกษตรที่มีคุณภาพและมีมูลค่าสูง โดยมีพื้นที่เกษตรกรรม 2.285 ล้านไร่ พืชเศรษฐกิจที่สำคัญอาทิ ทุเรียน ลำไย มังคุด ยางพารา เงาะ ลองกอง และพริกไทย ด้านการประมงมีสินค้าที่สำคัญคือ กุ้งขาวแวนนาไมและกุ้งกุลาดำ มีเนื้อที่เลี้ยง 28,160 ไร่ ศูนย์กลางธุรกิจอัญมณี จันทบุรีมีชื่อเสียงในด้านการเจียระไนพลอย การเผาพลอย เป็นศูนย์กลางการซื้อขายอัญมณีแหล่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ศูนย์กลางการค้าการลงทุนชายแดน จันทบุรีมีพรมแดนติดต่อกับประเทศกัมพูชา มีช่องทางการค้าชายแดน 5 จุด เชื่อมโยงการค้าไปยังประเทศกัมพูชา ประเทศเวียดนาม ประเทศลาว และประเทศจีน แหล่งท่องเที่ยวมีความหลากหลาย มีคุณภาพ ได้มาตรฐานสากล ประกอบกับเป็นเมืองทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของประเทศไทย ซึ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ยกทัพมารวมพลกู้ชาติที่จันทบุรี ประชากรมีคุณภาพชีวิตที่ดี การบริการสาธารณสุขได้มาตรฐาน และส่งเสริมให้มีการเรียนรู้ตลอดช่วงชีวิต โดยมีสถานศึกษาทุกระดับ 397 แห่ง มีสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาที่พร้อมจะผลิตองค์ความรู้และพัฒนาทรัพยากรบุคคล ในการรองรับการเจริญเติบโตของพื้นที่จังหวัดและภูมิภาค 4 แห่ง มีสถานบริการสาธารณสุขที่ได้มาตรฐาน 119 แห่ง ทรัพยากรธรรมชาติได้รับการฟื้นฟูและบริหารจัดการอย่างสมดุลและยั่งยืน วิสัยทัศน์จังหวัดจันทบุรี จันทบุรี เมืองเกษตรปลอดภัย เศรษฐกิจมูลค่าสูง สังคมมีสุขบนวิถีพอเพียง ภายใต้ประเด็นการพัฒนา 4 ด้าน 1. ส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรให้ได้มาตรฐานสากลและขยายฐานการตลาดนานาชาติ แนวทางพัฒนาที่สำคัญ อาทิ การพัฒนาแหล่งน้ำ การเพิ่มมูลค่าโดยการแปรรูป วิจัยและพัฒนา เพิ่มประสิทธิภาพปัจจัยการผลิตเพื่อลดต้นทุน ส่งเสริมการตลาด การประชาสัมพันธ์ และการสร้างเครือข่าย 2. การลงทุน การท่องเที่ยว และอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ สู่เศรษฐกิจมูลค่าสูง แนวทางการพัฒนาสำคัญ อาทิ พัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน สิ่งอำนวยความสะดวก ยกระดับมาตรฐานการผลิตและการตลาดอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ ส่งเสริมและพัฒนาขีดความสามารถบุคลากร ส่งเสริมด้านการค้า การลงทุน และขยายการตลาดกับประเทศเพื่อนบ้าน 3. พัฒนาคุณภาพชีวิต และเสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัย ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แนวทางการพัฒนาสำคัญ อาทิ เพิ่มศักยภาพด้านอาชีพและรายได้ในลักษณะเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ยกระดับมาตรฐานการให้บริการสาธารณสุขการศึกษา 4. พัฒนาการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลและยั่งยืน แนวทางการพัฒนาสำคัญ อาทิ ปกป้องอนุรักษ์และฟื้นฟู โดยชุมชนมีส่วนร่วม ส่งเสริมการบริหารจัดการให้เกิดความสมดุล และใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า จากการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแผนพัฒนาจังหวัด 5 ปี พุทธศักราช 2561 ถึง 2565 ส่งผลให้จังหวัดจันทบุรี สามารถยกระดับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม คุณภาพชีวิตของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ควบคู่กับการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลและยั่งยืน ซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญในการขับเคลื่อนตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายการพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน จันทบุรี เมืองแห่งความสุข สุขทุกวันที่จันทบุรี